โอเคสวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาเรื่องเอ่อ พูดถึงเรื่องลำดับการโจมตีของ Doki Doki ในเอ่อชั้นที่สองนะครับผม ชั้นแรกไม่มีอะไรนะครับ เอ่อชั้นที่สองเนี่ยผมอาจจะโฟกัสที่ตัวตรงกลางก่อนนะครับผม เหตุผลง่ายๆเลยก็คือ ถ้าเราเก็บลูกน้องมันก่อนนะครับผม Doki Doki อ่ะมันจะมา buff ตัวตรงกลางนะครับผม มันจะ buff ไอตัวตรงกลางเนี่ยเรื่อยๆนะครับผมไอไอ buff เนี่ย เนี่ย สังเกตแล้วครับผม ถ้า มันมีลูกน้องอยู่อ่ะ มันจะ buff พวกลูกน้องสี่ตัวนี้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเราไปเก็บลูกน้องมันหมดเนี่ย มันจะมา buff ไอตัวตรงกลางเนี่ยที่มันเก่งที่สุดอยู่แล้วนะผม มันจะเก่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ พอมันเก่ง buff ไปสักสามสี่ stack เนี่ย มันตบหลิงหลัวเลือดเอ่อสามสี่หมื่นทีเดียวหายเลยนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเก็บมันก่อนได้เนี่ยมันจะผ่านได้ง่ายมากๆเลยนะครับ เอ่อส่วนใครใช้เอ่อคาชิหรือคาซึโยะเนี่ย เออคาชิกับคาซึโยะคู่กันนะผม นะฮะ มันจะคอยดันเกตตัวตรงกลางถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับผม คือแบบ ซีซีจะไม่ได้เล่นนะครับ อ่ะเนี่ยก็เสกหลับอีกนะผม แต่ตอนเนี้ยมันขึ้นอยู่กับอ่าทีมคุณด้วยนะผมว่าทีมคุณถึกพอที่จะรับ stack ของไอตัวตรงเนี้ยไหวหรือเปล่านะครับผม ถ้าคุณรับไม่ไหวอ่ะ คุณก็มาเก็บ อ่าตัวนี้หรือว่าตัวนี้ก่อนนะครับ เก็บไอตัว ข้างๆเนี่ย
違反行為はすべて
อ่าเก็บเก็บสีฟ้าก่อนครับผม แต่ว่าคุณอาจจะต้องเหลือลูกน้องไว้สักอย่างน้อยสองตัวนะผม เพื่อที่ Doki Doki มันจะได้เอา buff ไปลงนะครับ ก็คืออย่าให้ไอตัวเนี้ยมันเหลือเป็นตัวสุดท้ายเท่านั้นแหละ ให้มันงานนี้ มันผ่านยากนะผม มันผ่านยาก ยิงมันก็ผ่านแต่มันจะวัดดวงไปหน่อยนะผม อันนี้แค่นี้มันก็เริ่มแรงแล้วนะฮะ
歌いましょう。
ก็ถอยเกตไปถอยไม่เกตไม่ติดอีก
大丈夫。
โอ้โห เออดีถอนมาได้ เหลือไว้ทำไมวะเนี่ย ส่วนไอตัวสี่ตัวเนี้ยมันก็เอ่อ damage มันไม่ได้สูงมากนะผม damage หลักๆของชั้นที่สองเนี่ยมันมาจากไอตัวนี้แหละ พอมันตายไปอ่ะมันก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม เพราะว่าไอสี่ตัวที่เหลือนะต่อให้บอสนะมัน buff ไปสักกี่ stack อ่ะมันก็ไม่โหดเท่าไอตัวตรงกลางอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันบางนะผมไอพวกนี้มันบาง แต่ไอตัวเนี้ยแม่งหนาสุดละ
大丈夫。
เนี่ยจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วผมเมสเซอาก็ปาดปาดเดี๋ยวมันก็หายไปแล้ว ใครไม่มีเมสเซอาเอาตัวอื่นก็ได้นะผม ตัว damage ตัวอื่นที่มันแรงๆนะครับ
この歌を。
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะผมประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ